อ่าก็ขอกราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ เดี๋ยวผมจะทำลูกบอลสายฟ้านะครับ ไปเลย เราลองไปทำกันนะครับ จะได้หรือเปล่านะครับ ไปดูเอานะครับ เดี๋ยวขอปรับทุกอย่างก่อนนะครับ เออ มันต้องเป็นพื้นที่เรียบ ถ้าไม่พื้นที่เรียบเดี๋ยว เกลียดเลยแหละ <coughs> อย่างอื่นเลย เรามาเสก command block ก่อนนะครับ เอ้า ผิดอันนะครับ G I V E S P C O M M A N D ห้ามเว้นวรรคนะครับ ถ้าเว้นวรรคเดี๋ยวมันจะไม่ได้ ต้องเป็นไอ้ไอ้นี้นะครับ นี่ ก็เสกมาได้เลยนะครับ <coughs> ไอ้ลูกบอลหน้าโง่นะครับ มา เรามาทำกันเลยนะครับ อย่างอื่นเลย เอออันนี้แหละ อ่าลองเทสดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า นะ มา อย่างเอา เอ็กซ์ พี บ้าง มา เอ็กซ์ พี ทุกคนที่บอกไม่ได้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เอ็กซ์ พี แล้วก็อะไรก็ไม่รู้ โอ อาร์ บี นะครับ นี่ดูนะว่ามันจะได้หรือเปล่า คำตอบคือได้นะครับทุกคน นี่ ผมรวยนะครับ ผมเปย์เลยครับ แค่นี้นะครับก็ บ๊ายบาย อุ้ย